สวัสดีค่ะ วันนี้มีข้าวเหนียวดอกอัญชันร้อนๆนะคะ นุ่มมากเลยค่ะทุกคน ปลาทูก็มีแค่นี้นะคะ สิอิ่มบ่พี่น้อง นี่ค่ะ ข้าวเหนียวดอกอัญชัน ร้อนๆ มัมๆจ้า นุ่ม มีประโยชน์พี่น้องจ้า อ้ำอีกแค่คำมึงจ้า อ้ำ ข้าวเหนียวดอกอัญชันบายปลาทูทอดฮ้อนๆพี่น้องจ้า แซ่บๆจ้า อ้ำ